โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัล Wallet อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ
อื
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ม
คือยายน่ะลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วยายมีความรู้สึกอย่างไรที่รัฐบาลแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย
โอ้ยก็ดีแล้วเนาะเพิ่นนั่นแจกก็ได้หั่งอยากให้มันช่วยแก้ไขที่ว่าให้ง่ายกว่านี้แหน่จังซี้นะบ่ให้เฮ็ดทางโทรศัพท์ศัพท์สิบ่งุมบางอยู่บ่อันนี้นอนก็บ่หลับดีรัฐบาลเฮ็ดจังซี้ก็ได้จักสิแก้ไขแบบใดนะ
วันนี้คุณยายก็ว้าวุ่นกับการลงทะเบียนรับสิทธิโครงการ ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปหรือลงทะเบียนยังไม่สำเร็จตามผมมาเลยครับ การสมัครแอปทางรัฐสำหรับ Android ดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับ ส่วน iOS ดาวน์โหลดที่ App Store นะครับ เมื่อดาวน์โหลดแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว ในการสมัครแอปทางรัฐจะมีด้วยกันอยู่สิบขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบนะครับ สอง กดสมัครสมาชิก สาม กดสมัครด้วยบัตรประชาชน หรือจะสมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่นก็ได้นะครับ สี่ อ่านรายละเอียดและกดสี่เหลี่ยม ฉันยอมรับแล้วกดยอมรับ ห้า กดเริ่มถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนนะครับ หก กรอกข้อมูลตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชนให้ถูกต้อง เจ็ด กดเริ่มสแกนใบหน้า แปด ตั้งรหัสผ่านและกดยืนยัน เก้า ตั้งพินโค้ดหกตัวที่ต้องการ ยืนยันพินโค้ดหกตัวอีกครั้งจำให้ได้ด้วยนะครับ สิบ กดเริ่มใช้งาน สมัครเรียบร้อยแล้วกลับไปที่หน้าหลักจะเห็นปุ่มให้ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการ หากขึ้นให้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ให้กดอัปเดตเลยนะครับ เมื่อสมัครแอปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปให้กดที่นโยบายรัฐบาล มีให้ทำด้วยกันอยู่ หก ขั้นตอนนะครับ บางเครื่องถ้าเราอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วก็จะไม่มีนะครับ ให้ไปลงทะเบียนขอรับสิทธิโครงการได้เลยนะครับมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดนโยบายรัฐบาล สอง กดลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ ดิจิทัล Wallet สาม กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ สี่ กรอกเบอร์โทรศัพท์ กดรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อรับรหัส โอ ที พี หก หลัก ห้า กรอกรหัสยืนยัน โอ ที พี หก หลัก แล้วกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ หก อ่านรายละเอียด แล้วกดอนุญาตเรียบร้อย กลับไปสู่หน้าหลักทางรัฐ จะเห็นเมนูให้ลงทะเบียนรับสิทธิโครงการนะครับ มาสู่ แปด ขั้นตอนสุดท้ายของการลงทะเบียนรับสิทธิโครงการ ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง กดลงทะเบียนรับสิทธิโครงการ สอง ดำเนินการต่อ สาม อ่านข้อกำหนดคุณสมบัติและกดถัดไปนะครับ สี่ อ่านข้อกำหนดอีกครั้งและกดสี่เหลี่ยมฉันยอมรับและกดถัดไป ห้า กรอกหมายเลขสามหลักและเลขหลังบัตรประชาชนแล้วกดตรวจสอบข้อมูล หก ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้วกดยืนยันดำเนินการต่อ เจ็ด กรอกข้อมูลชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วกดดำเนินการต่อ แปด เลือกสแกนใบหน้าเมื่อสแกนใบหน้าเสร็จเป็นการลงข้อมูลเรียบร้อยบางเครื่องก็ไม่ได้สแกนใบหน้านะครับเพราะตอนสมัครแอปเราได้สแกนใบหน้าไปก่อนนั้นแล้วนะครับและกลับมาที่เมนูหลักทางรัฐจะเห็นเมนูตรวจสอบสถานะลองกดเข้าไปดูนะครับจะเจอข้อความเรากำลังตรวจสิทธิของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับจะรู้ผลในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าการสมัครเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทจะผ่านหรือไม่ผ่านวันนี้คุณยายจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับที่ได้ร่วมโครงการ ดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาทครั้งนี้ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหน้าแรกมันจะขึ้นจังซี่ยายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ
อื
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ม
คือยายน่ะลงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
เขากำลังตรวจสอบ
เดี๋ยวเอาไปตรวจสอบข้อมูลยายว่าคุณสมบัติยายจะผ่านบ่นี่คือขั้นสามเราตรวจสอบสิทธิ์ยายวันที่ยี่สิบสองกันยาจะฮู้ยายจะฮู้ว่าสิทธิ์ของยายนี่จะผ่านหรือบ่ผ่านยี่สิบสองกันยาเด้อ
อืมยี่ ยี่สิบสองกันยาเออ
เดือนหน้ายี่สิบสองเดือนหน้ายายมีความรู้สึกจั่งใดที่รัฐบาลแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
โอ้ยก็ดีแล้วเนาะเพิ่นนั่นแจกกระไดหังอยากขอร้องรัฐบาลอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะว่ายายเฮ็ดอันโทรศัพท์โทรศัพท์นี่บ่เป็นลูกหลานไปโรงเรียนแล้วผู้ใดสิเฮ็ดให้คันเฮ็ดจังซี่โอ้ยจักสิไปรับจังไดไปจังไดอยากให้รัฐบาลนี่วิงวอนเพิ่นอยากให้มันช่วยแก้ไขที่ว่าให้ง่ายกว่านี้แน่จังซี่นะบ่ให้เฮ็ดทางโทรศัพท์โทรศัพท์ยายเฮ็ดบ่เป็นให้เข้าจังได๋ก็เข้าได้เขาให้ง่ายกว่านี้นะ
ครับ
สิบ่งุ่มบางอยู่บ่คันรัฐบาลเพิ่นเฮ็ดจังซี่ยายเฮ็ดบ่เป็น
ครับ ครับยายจะไปใช้หยังครับเงินหมื่นหนึ่งนี่
โอ้ย แต่มันยายบ่อึดแนวเฮ็ดแหลไปซื้อแนวจังหอกจังหันซื้ออยากซื้อกินเลยไปหาบ่ได้เนาะมาซื้อในครอบครัวล่ะสู่ลูกสู่หลาน
หมื่นหนึ่งยายนี่คิดว่าสิใช้ได้โดนปานใด
โอ้ยเว้าพื้นอันเทิงหันเทิงจังเพลเทิงซื้อกินซื้อทาน เป็นบุญเป็นงานแน่นี่โอ้ยเก็บบ่พอเด้อเดือนหนึ่งอันเงินหมื่นหนึ่งนี่
บ่พอเดือนแม่นบ่ยาย
บ่พอเดือนเลยเงินหมื่นนี่
และสำหรับยายแล้วนี่เงินหมื่นหนึ่งนี่มีข้อเสียบ่ที่เอามาแจกประชาชนจั่งซี้
ค่า อืม โอ้ยว่าอันนั้นดอกบ่ก็บ่มีข้อเสียดอกก็ดีอยู่ดอกทางรัฐบาลมาเฮ็ดก็แต่ว่าจะขอร้องเพิ่นให้เฮ็ดอย่าให้เฮ็ดยุ่งยากท้ออย่าให้เฮ็ดให้เขาละซอกละซับท้อจะเข้าทางใดก็เข้าโลดให้ง่ายกว่านี้หั้นนะ
อืมครับ
ซุมผู้เฒ่าสิได้สะดวกสบายขึ้น อันนี้นอนก็บ่หลับดีรัฐบาลเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้จักสิแก้ไขแบบใดนะ
อ๋อครับครับ
เออไทบ้านเฮานี่มันคนบ้านนอกเนาะ
ครับผม
เพื่อสิเข้าไปเรื่องอันเอาเงินนี่ห่วยจักผู้ใดสิจูงไปแน่แล้วอยากให้เฮ็ดง่ายกว่านี้
ครับ
นะจั่งซี้ล่ะยายอยากขอเรื่องร้องจั่งซี้ล่ะ
โอเคครับยายครับ